สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการใช้งานโปรแกรม AccRPA นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาที่มีคำว่า Application นะครับ ในช่องของ User อันนี้ก็จะใส่รหัสที่ทางแอดมินส่งให้นะครับ ว่ารหัสของทางบริษัทท่านเป็นรหัสอะไรนะครับ ส่วนที่สองก็คือข้อมูลบริษัทที่เราต้องเลือกนะครับ ให้คลิกเลือกที่ Excel นะครับ แล้วก็ ไปหาสถานที่ที่ท่านติดตั้งโปรแกรมไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ติดตั้งอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่ชื่อ user นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เรามีการเตรียมรหัสนะครับของบริษัทที่เราจะทำการโหลดแบบต่างๆนะครับ ทั้งสรรพากรแล้วก็ประกันสังคมนะครับ เสร็จแล้วก็กด Open ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บในช่องปีอันนี้เราก็สามารถเลือกปีได้นะครับ ว่าเราจะโหลดแบบของปีไหนแล้วก็เดือนไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทการใช้งานนะครับ อีกอันนึงที่ต้องเลือกนะครับ ก็คือเลือกของโฟลเดอร์นะครับ ในช่วงของโฟลเดอร์เนี่ยก็ให้เราเลือกสถานที่ที่เราต้องการจะเก็บแบบไว้นะครับ อย่างตรงนี้เราสร้างไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับเราก็เลือกโฟลเดอร์ไว้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูประเภทของการโหลดแบบนะครับ ประเภทแรกคือที่เขียนว่าภาษีอย่างเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นการโหลดแบบในลักษณะของการยื่นแบบประจำปีนะครับ เช่น ภงดห้าสิบ ภงดห้าสิบเอ็ด นะครับ โดยที่เราก็ใส่เงื่อนไขไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้เราจะรันเฉพาะปี สองห้าหกแปด เพื่อให้เขาดาวน์โหลดนะครับ เดือนก็ไม่ต้องใส่นะครับ หรือจะโหลด สองห้าหกเจ็ด ก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่ามีแบบภงดหนึ่งมาด้วยหรือเปล่านะครับ ที่เป็นตัวหนึ่งกนะครับ หลังจากนั้นจากหลังที่เราเลือกปีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกดรันได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ โปรแกรมก็จะมีการถามนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเป็นครั้งแรกนะครับ ว่าต้องการใช้ โปรเครื่องนี้เป็นการรันโปรแกรมหรือหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็ให้ตอบ yes ไปนะครับ แล้วก็สั่งรันได้ตามปกตินะครับ ซึ่งเครื่องนี้เราได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นท่านก็รอนะครับ ให้ทางโปรแกรมเนี่ยโหลดข้อมูลให้นะครับ โปรแกรมก็จะมีการโชว์สถานะของการดาวน์โหลดแบบต่างๆนะครับ ว่าโหลดแบบอะไรและเสร็จสิ้นหรือยังนะครับ ทีนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีแบบ ขึ้นมานะครับ ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มีการแยกบริษัทไว้นะครับ ในแต่ละบริษัทแล้วก็แยกแต่ละแบบแล้วก็ใบเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับมีการแสดง log การทำงานนะครับ ว่าบริษัทไหนโหลดเสร็จสิ้นหรือไม่เสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ก็ปิด log ไปได้นะครับ และโปรแกรมก็จะขึ้นว่าทำงานเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือการโหลดแบบประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่สองนะครับ ก็คือลูกค้ารายปีนะครับ ลูกค้ารายปีอันนี้จะเหมาะสำหรับกรณีที่เรารับ บริการลูกค้าที่ทำบัญชีเป็นรายปีนะครับ เราต้องมานั่งโหลดแบบภาษีของลูกค้าทั้งปีนะครับ ก็สามารถเลือกปีแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดมาให้ทุกแบบทุกประเภทภาษีที่เกิดขึ้นในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดรันได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ข้อมูลบอกว่าไม่มีข้อมูลในชีตภาษีลูกค้ารายปีนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ให้ท่านปิดการทำงานโปรแกรมไปก่อนนะครับ แล้วไปดับเบิลคลิกไฟล์ Excel ที่เราติดตั้งโปรแกรมไว้ที่ไดดีใหม่นะครับอ่าไฟล์ก็จะขึ้นตัวชีตภาษีลูกค้ารายปีมาให้นะครับ ก็ให้กรอบนะครับสักหนึ่งบริษัทนะครับอ่าหรือว่าลูกค้าที่ท่านต้องการจะโหลดนะครับ ไปวางไว้นะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็เซฟไฟล์นะครับ หลังจากนั้นก็ลองกด run run ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการดึงข้อมูลนะครับ ทุกแบบทุกประเภทภาษีให้นะครับ ก็รอโปรแกรมดึงข้อมูลให้นะครับ ในปี สองห้า หกเจ็ด นะครับโปรแกรมก็เริ่มดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเจอทุกประเภทแบบภาษี ห้าสิบ ห้าสิบสาม เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังโหลด ห้าสิบสาม อยู่ไปพอพอสามสิบแล้วนะครับ ไล่โหลดข้อมูลมาให้เรื่อยๆนะครับ อ่าโปรแกรมโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะบอกว่า เสร็จสิ้นขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีการเด้งเหมือนเดิมนะครับ log แล้วก็ไฟล์มาให้นะครับ ก็จะพบว่ามีทุกประเภทภาษีเลยนะครับ ตั้งแต่ ห้าสาม ห้าศูนย์ นะครับ อ่านะครับ แบบต่างๆที่ยื่นไปในปี สองห้าหกเจ็ด ภงดห้าหนึ่ง นะครับ ทีนี้นะครับเรามีฟังก์ชันใหม่ที่สามารถช่วยเก็บยอดภพสามสิบที่ท่านจะทำกระทบยอดระหว่าง สามสิบ กับตัว ห้าสิบ ที่สรรพากรชอบขอหรือว่าผู้สอบบัญชีขอไปดูนะครับ โดยการที่เราสามารถกดฟังก์ชันที่เขียนว่า Excel ภพสามสิบ ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่เก็บข้อมูลก็ให้เลือกที่ที่ท่านเก็บแบบไว้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าท่านไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ภพสามสิบ นะครับหลังจากเรากด Excel ภพสามสิบ นะครับ โปรแกรมก็จะทำการถอดแบบภพสามสิบ ออกมาให้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ Excel นะครับ อ่าก็รอการทำงานจนเสร็จก็บอกว่ามีทั้งหมด สิบสอง ไฟล์นะครับ ก็สามารถกด yes ได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาให้อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีบอกว่าเป็นเดือนภาษีอะไรนะครับ ยอดขายต่างๆ ตามแบบที่เก็บได้นะครับอ่านะครับ ยอดขายยอดภาษียื่นวันที่เท่าไหร่นะครับอ่าท่านก็สามารถเอาไป กระทบยอดภพสามสิบได้ หรือว่าส่งผู้สอบได้เลยนะครับ ว่ายอดขายตามภพสามสิบเท่ากับกี่บาทนะครับ อ่าก็กดเซฟได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับอีกประเภทภาษีหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ก็คือการโหลดแบบประจำเดือนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกปีไปนะครับ แล้วก็เลือกเดือนนะครับอ่าแล้วก็กดรันได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการโหลดแบบที่เป็นแบบรายเดือนให้กับท่านนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เรากำลังโหลดแบบในเดือนเจ็ดนะครับอ่าก็จะมาตาม user ที่ท่านใส่ รายชื่อไว้นะครับ ก็รอจนโปรแกรมทำงานเสร็จสิ้นนะครับ ในทุกบริษัทที่ท่านโหลดนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถโหลดได้ไม่จำกัดบริษัทนะครับ ท่านจะมีเป็นร้อยเป็นสองร้อยบริษัทก็สามารถรองรับได้หมดนะครับ ระหว่างนี้ท่านก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะ ไปนั่งดูตัวเลขวิเคราะห์งบอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับอ่ะโปรแกรมทำงานเสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ อยู่เช่นเดิมนะครับ ที่โหลดมาได้นะครับ อ่าตัวต่อไปก็คือเรื่องของเอ่อประกันสังคมนะครับ ใบเสร็จประกันสังคม ใบเสร็จประกันสังคม อย่างเช่นถ้าเราต้องการโหลดเดือนแปดนะครับ เราต้องเลือกเป็นเดือนเก้านะครับ ซึ่งประกันสังคมเนี่ยยึดของวันที่จ่ายชำระเงินนะครับ หรือท่านต้องการโหลดแบบของเอ่อโหลดใบเสร็จของตัวเดือนเจ็ดเนี่ยท่านก็ต้องเลือกเป็นเดือนแปดนะครับอ่าเราลองกดรันให้ดูนะครับ อ่าโปรแกรมก็จะเข้ามาหน้าเว็บนะครับ ซึ่งระบบของประกันสังคมก็จะช้ากว่าระบบของสรรพากรนิดนึงนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ท่านก็ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าโปรแกรมมันรันอัตโนมัตินะครับ ท่านก็รอแค่โปรแกรมมันทำงานเสร็จ มีคนมอนิเตอร์ไว้หนึ่งคนนะครับ ระหว่างนี้ก็ไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับ อ่าตัวโปรแกรมก็จะมีบอก log อยู่ตรงนี้นะครับ ว่าตอนนี้กำลังโหลด สองห้าหกแปด เดือนแปดนะครับ ก็รอโปรแกรมทำงานให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวประกันสังคมนะครับ ก็จะได้ใบเสร็จออกมาอย่างนี้นะครับ ชื่อบริษัทที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการค้นหารายชื่อผู้สอบนะครับ อันเนี้ยก็เวลาที่จะต้องตรวจสอบงบการเงินประจำปีผู้ทำบัญชีก็ต้องมีการแจ้งรายชื่อให้ผู้สอบแจ้งชื่อในระบบของสภาวิชาชีพบัญชีใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าไม่แจ้งเนี่ยก็บริษัทก็จะโดนปรับจากกรมพัฒน์อีกนะครับ กรณีแจ้งไม่ทันภายใน สี่ เดือนนะครับ ตรงนี้เราก็เลยออกแบบโปรแกรมให้ตรวจสอบได้นะครับ ว่าผู้สอบบัญชีทำการแจ้งชื่อตามรายชื่อที่เราส่งให้กับทางผู้สอบหรือยังนะครับนะครับ เราก็เลือกปีนะครับนะครับว่าปีที่เรา ส่งให้เขาแจ้งชื่อคือปีไหนนะครับ ก็คือปีเล่างบการเงินนะครับ แล้วเราก็กดสั่งรันได้เลยนะครับ อ่าโปรแกรมก็จะรันให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไปคลิกดูตรงนี้นะครับอ่า ก็จะมีคนแจ้งชื่อนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานทั้งหมดนะครับของตัวโปรแกรมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตฟังก์ชันเพิ่มเติมอีกนะครับ เพื่อให้การทำงานของนักบัญชีเนี่ยที่อยู่ในยุคของดิจิตอลนะครับทำงานได้รวดเร็วขึ้น ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็เอาเวลาไปทำงานที่สร้าง value ให้กับองค์กรได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ